คุณคะ เอ้ย
คุณ
คุณเอ๊ะ เดี๋ยว
คุณจินตะ
เดี๋ยวกันคุณสันติอะไรนะแล้วกัน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่คุณสันติอะไรของคุณหรอกครับผมชื่อพเด็จครับผมเป็นผู้จัดการร้านมิสเตอร์โดนัทสาขาตึกโคกคูนคนใหม่ครับ
อ๋อเหรอคะ ฉันก็ไม่ใช่จินอะไรนั่นหรอกค่ะฉันชื่อบัวศรีค่ะ
นะครับแหมแต่หน้าตาคุณเหมือนคุณ จินตหราสุขพัฒน์นางเอกเลยนะครับเนี่ย
คุณก็เหมือนสันติสุขพรหมศิรินะคะ
เพื่อนๆชอบพูดอย่างนั้นแหละครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ครับครับ
แล้วคุณมา
เล่นเข้ากันจังเลยนะ เดี๋ยวตัวเก่าเขาจะตกงานกันซะ